สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกม 3ble group นะครับวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมจะมาเล่าถึงประวัติของ Harley Quinn ครับพอดีเห็นกระแสหนังกำลังมาไงก็กลัวใครไม่รู้ก็เลยจะมา บอกถึงประวัติสำหรับคนที่อยากรู้นะครับก็ แต่ก็ขออ้างอิงก่อนเลยว่าจะอ้างอิงเรื่องนี้จาก ส่วนของซีรีส์นะครับเพราะว่าผมจะดูซีรีส์มามากกว่าไง ส่วนของคอมิกนี่ขี้เกียจไปแบบนั่งหามาก็จะเอาจากซีรีส์มาเป็นหลักนะครับผมโอเค ก็ต้องเริ่มจาก จิมกอร์ดอนคือจังหวะนั้นจิมกอร์ดอนเราเป็นตำรวจ GOTHAM ใช่ไหม แล้วก็ในเมือง GOTHAM ในอดีตคือ พื้นที่ต่างๆอะไรเงี้ยมันมีพวก คนไม่ดีเยอะใช่ แล้วก็กอร์ดอนเป็นตำรวจใหม่ไฟแรงเพิ่งเข้าไปในกรมตำรวจปุ๊บทีนี้ ได้ แบบมีคนเพ่งเล็งไง มึงเก่งเกินไปใช่ป่ะได้เอานี่คดีนี้ไปทำเลยคดีในตำนานคือเป็นคดีของโจรโรคจิตครับ คือเป็นคดีที่ตำรวจทุกคนอ่ะจะไม่เข้าไปยุ่งใช่เพราะว่าตำรวจที่ได้รับทำคดีนี้จะโดนโรคจิตคนเนี้ย เข้าไปพัวพันในครอบครัวแล้วก็ฆาตกรรมคนรัก แล้วพอฆาตกรรมคนรักเนี้ยตำรวจก็เลยเข้าไปยุ่งใช่ไหมว่ากอดอนเราครับ เป็นคนรักหน้าที่การงานครับเกียรติตำรวจต้องมาก่อนใช่ เขาก็เลยทำคดีนี้โจรโรคจิตรู้ปุ๊บ มึงเอาใช่ไหมทีนี้ก็เลยเพ่งเล็งไปที่ Harley Quinn ซึ่งเป็นแฟนคนแรกของกอร์ดอนแต่ในจังหวะนั้นกอร์ดอนเราอ่ะ ไม่ได้คบกับ Harley Quinn แล้ว เขาไปคบกับหมอคนหนึ่งครับ <laughs> หมอคนปัจจุบันนั่นแหละ แต่ว่า ไอ้ฆาตกรเนี่ยมันก็เพ่งเล็งไปที่ Harley Quinn เพราะว่าเห็นในหนังสือพิมพ์ไง ทำร้ายมึงไม่ได้ก็ทำร้ายคนรักมึงเอาลูกกัน <laughs> นี่ก็เนี่ยตามรูปครับเข้าไปเริ่มตีสนิทกับ Harley Quinn Harley Quinn ก็ช่วงนั้นโสดไงก็ไม่รู้อะไร ไอ้ฆาตกรก็เริ่มสงสัยแล้วเอ้า ทำไมมึงบอกว่ามึงโสดวะทั้งที่เขาก็บอกว่ามึงคบกับกอร์ดอน ทีนี้ก็เริ่มสงสัย แต่ว่าเขาก็ยังจีบกันอยู่ครับโดยที่ Harley Quinn ไม่รู้โอเคพอจีบไปแล้วพัก <laughs> Harley Quinn ก็พาไปบ้าน <laughs> เป็นคนดีครับเป็นกุลสตรีที่ดีครับพาไปบ้านก็แล้วก็ลองไปเที่ยวบ้านเขาดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้ก็คือเห็นห้องแห่งความลับ คือสภาพห้องแห่งความลับ ห้องแห่งความลับของเขานะครับหลังจากนั้นก็ ดินเนอร์กันคืนนึงอยู่ด้วยกันคืนนึงครับตื่นเช้ามา Harley Quinn บอกจะกลับบ้านแล้วนี่บอกไม่ก็ อยู่เนี่ยแหละแล้วก็เผยธาตุแท้ออกมาว่าเป็นโรคจิตแต่ว่า Harley Quinn เราก็ติดเหล้าช่วงนั้นติดเหล้าแล้วก็ ก็แบบโรคจิตไง ไอ้โรคจิตนี้ก็เลยพาไปเลยไหนมีปัญหาอะไรก็คุยกันนะก็คือแบบว่ารู้แล้วว่าไม่ใช่แฟนกอร์ดอนแล้วก็แบบเหมือนแบบเข้ากันได้ครับเคมีเขาตรงกัน ก็เลยพาไปที่ครอบครัวครับครอบครัวเก่าคือ Harley Quinn เนี่ยอยู่คนเดียวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้เขามีครอบครัวมีพ่อมีแม่อะไรอย่างนี้แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ถูกกับพ่อกับแม่ ไอ้ฆาตกรก็เลยพากลับไปที่บ้านครับ แล้วก็ฆ่าพ่อแม่เลยHarley Quinn ช่วยด้วยนะช่วยฆ่าพ่อแม่แล้วจิมกอร์ดอนก็ไปถึงพอดีครับ แล้วก็ได้ทำการยิง ไม่ได้ยิงดิคือฆาตกรนะทำการจับตัว Harley Quinn ไว้เป็นตัวประกันด้วย แต่ว่า Harley Quinn ก็แบบก้ำกึ่งไงว่ากลายเป็นพวกฆาตกรไปแล้วอ่ะเพราะมันก็เป็นคนแบบไปเปิดคุยกับพ่อกับแม่แล้วก็ช่วยกันฆ่าอะไรอย่างนี้ ทีนี้จิมกอร์ดอนก็สังหารฆาตกรเลยเป็นเหมือนคนร้ายคนแรกที่กอร์ดอนฆ่าเลยนะใช่แล้วก็ หลังจากนั้น Harley Quinn ก็ดูทรงเป็นโรคจิตมากขึ้นนะแล้วก็ แบบเข้าไปในคุกโรคจิตเลย แต่ก่อนที่เข้าไปคุกก็คือคุยกับแฟนกอร์ดอนคนปัจจุบันนะว่าเป็นหมอประจำตัวอะไรอย่างนี้เพราะว่าอาการจิตอ่อนๆแล้วไง แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเข้าไปในคุกโรคจิตแล้วก็ได้เจอกับ joker ครับ joker ตอนนั้นโดนจับไปก่อน Harley Quinn นั้นในซีรีส์อ่ะเพราะว่าเขาฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองใช่ไหมล่ะ แล้วก็กอร์ดอนก็เป็นคนสืบสวนแล้วก็จับเข้าไป ทีนี้ ระหว่างที่อยู่ในคุกอ่ะก็มีคนร้ายคนหนึ่งเว้ย เป็นแบบหัวหน้าแก๊งต้องการแบบแก๊งโรคจิตมาก <laughs> แก๊งโรคจิตเข้าไปเพื่อไปขโมยอะไรต่างๆทำงานให้ตัวเองครับเข้าไปช่วยออกมาหมดเลยทั้ง joker ทั้ง Harley Quinn แล้วก็มีตัวละคร2-3ตัวติดมาด้วย ก็ตามนั้นแหละครับก็กลายเป็น Harley Quinn ในปัจจุบันแล้วก็จะกลายเป็นหนังที่จะเข้าในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ผมก็อยากดูมากเลยก็เลยเอา เกียรติประวัติของเขามาเล่าให้ฟังครับผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับก็พูดมั่วมากอะไรมั่งเพราะนี่เป็นคลิปแรกครับคลิปสำหรับแนะนำประวัติของตัวละครโอเค ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับอยากดูอะไรอยากรู้ตัวอะไรก็บอกไว้ผิดพลาดยังไงก็แบบแก้ตรงไหนบ้างพี่ก็บอกมาเลยผมครับ ไปแล้ว